มาถึงช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บกันบ้างโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักวิเคราะห์ทางเทคนิคบริษัทหลักทรัพย์ดิบริเตอร์นะครับเรียกว่าวันนี้แนะนำมา 2 ตัวนะตัวแรกคือตัวของเงินติดล้อนะครับเรียกว่ารูปแบบของกราฟแล้วนะคุณอภิวัฒน์บอกว่าสะสมกำลังนะครับให้แนวรับที่ 21 บาท แนวรับไปที่ 20 บาท ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 23 บาทนะครับผ่านไปได้เจอกันต้านถัดไปที่ 25 บาท วันนี้ราคาหุ้นของเงินติดล้อปิดที่ 21 บาท 50 สตางค์เพิ่มขึ้น 40 สตางค์คิดเป็น 1.90% ส่วนสุดแซ่บตัวที่ 2 ที่คุณอภิวัฒน์แนะนำนั่นคือตัวของ WHA นะครับหรือว่า WHA นะครับรูปแบบของกราฟต้องบอกเลยว่า ยืนเส้น 200 วันนะยืนเส้น 200 วันเรียกว่าให้แนวรับที่4บาท70นะครับแนวรับไปที่4บาท50 ส่วนแนวต้านนะครับอยู่ที่ 5 บาทนะครับถ้าเกิดผ่านไปได้เจอกันแนวต้านหน้าต้านถัดไปที่5บาท40 สตางค์วันนี้ราคาหุ้นของ WHA หรือว่า WHA ปิดที่4บาท82 สตางค์นะครับเพิ่มขึ้น 8 สตางค์คิดเป็น 1.69% นะครับ